คืนที่อยู่กับปัจจุบัน ค่ำคืนนี้เมื่อแสงไฟค่อยๆสลัวลง แสงของโลกภายนอกเริ่มเงียบสงบ แต่ในใจของเราอาจจะยังไม่เงียบตาม หลายครั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยเสียงความคิด เรื่องราวที่ยังไม่ได้คำตอบ หรือความกังวลที่เราเผลอหอบติดมาจากทั้งวัน คุณอาจจะกำลังนอนบนเตียง มองเพดานเงียบๆ แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง หรือสิ่งที่ทำไปวันนี้พอหรือยัง เหมือนกับว่าแม้ร่างกายจะหยุด แต่ใจยังวิ่งไม่หยุดเลยสักนาที แต่เชื่อไหมคะ ว่าคืนหนึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความกังวลแบบนั้นเสมอไป เราสามารถเลือกได้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เราให้ของขวัญกับหัวใจตัวเองได้พักเบาๆสักหน่อย และวิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นก็คือ การกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ผ่านการฝึกเจริญสติอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้องใช้ทักษะพิเศษ ไม่ต้องพยายามควบคุมอะไรเลยนะคะ แค่ค่อยๆรู้ตัวและกลับมาอยู่ตรงนี้ กับลมหายใจ กับเสียงรอบตัว และกับความเงียบสงบที่กำลังโอบล้อมเรา และคืนนี้เราจะลองเดินทางเล็กๆไปด้วยกันนะคะ เดินเข้าสู่ความสงบผ่านการฝึกสติทีละก้าว เพื่อให้หัวใจของเราได้เรียนรู้ว่าความเบาและความสงบไม่ได้อยู่ที่พรุ่งนี้ ไม่ได้อยู่ที่ปัญหาจะถูกแก้หรือไม่ แต่ซ่อนอยู่ในปัจจุบันนี้เองค่ะ และเมื่อคุณพร้อม อยากจะชวนคุณค่อยๆผ่อนลมหายใจ แล้วเริ่มต้นคืนที่ใจเบาไปด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ สังเกตลมหายใจของตัวเอง คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองให้เวลากับตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ ลมหายใจของเราอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาที่เกิดขึ้นทุกวินาที จนเราแทบไม่เคยใส่ใจ แต่ความจริงแล้ว ลมหายใจนี่แหละค่ะ คือสมอที่จะพาเรากลับมาสู่ปัจจุบัน ลองค่อยๆหลับตาเบาๆ วางร่างกายให้อยู่ท่าที่สบายที่สุด จากนั้นสังเกตลมหายใจเข้า ไม่ต้องบังคับนะคะ แค่รู้สึกว่าอากาศเย็นกำลังค่อยๆไหลเข้ามาเติมเต็มปอดของเรา แล้วค่อยๆหายใจออกเหมือนกับว่ากำลังวางความกังวล ความเหนื่อยล้าทั้งหมดออกไป พร้อมกับลมที่ไหลออกไป บางครั้งเพื่อให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน ลองนับในใจเบาๆก็ได้ค่ะ เวลาหายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม เวลาหายใจออกก็นับ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้ใจก็จะค่อยๆมีที่ยึดเกาะไม่หลงวิ่งตามความคิด สมมติว่าคุณกำลังนอนอยู่ แต่ในหัวเต็มไปด้วยเรื่องงานพรุ่งนี้ คำพูดที่ยังติดอยู่ในใจ หรือความกังวลที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ลมหายใจนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยให้คุณค่อยๆวางทุกอย่างไว้ข้างนอกห้องนอน เพียงแค่คุณบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันขออยู่กับลมหายใจ ไม่ใช่กับความคิด ลองทำแบบนี้สัก สามถึงห้า นาที คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความคิดที่เคยวิ่งวุ่นเหมือนรถติดบนถนน กำลังค่อยๆคลี่คลายเหมือนถนนที่เริ่มโล่งขึ้น ใจคุณก็จะสงบขึ้นทีละน้อย แนวทางปฏิบัติเล็กๆก่อนนอนนะคะ คืนนี้คุณอาจจะลองตั้งนาฬิกาปลุกเบาๆไว้ที่ ห้า นาที เพื่อฝึกหายใจอย่างรู้ตัวก่อนจะนอนจริงๆ นอนในท่าที่สบาย หลับตา หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศที่เข้ามา และหายใจออกยาวๆ เหมือนกำลังวางทุกความกังวลออกลง ไม่จำเป็นต้องทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องห้ามความคิดไม่ให้เข้ามา แค่รู้ตัวและพากลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งก็พอแล้ว และผลลัพธ์ที่คุณจะสัมผัสได้นั้น เมื่อฝึกแบบนี้บ่อยๆ ใจของคุณก็จะค่อยๆช้าลง ความคิดที่เคยพัดไปไกลก็จะเบาลงเหมือนกับว่าคุณได้กลับมาอยู่ตรงนี้จริงๆ และในความสงบนั่นเอง ร่างกายและหัวใจจะพร้อมสำหรับการพักผ่อนที่แท้จริง คืนนี้ลองให้ของขวัญกับหัวใจตัวเองด้วยลมหายใจสักไม่กี่นาทีดูนะคะ แล้วคุณอาจจะค้นพบว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ที่ตรงปลายลมหายใจเข้าและต้นลมหายใจออกนี่เอง เรื่องเล่าคืนที่เหนื่อยเกินกว่าจะนอนหลับ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเมย์ ในแต่ละวันเธอต้องเจอกับงานกองโต เจ้านายที่เร่งรัด และปัญหาที่เธอควบคุมไม่ได้ เธอมักจะกลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และเมื่อตกกลางคืน เธอวางร่างลงบนเตียง แต่กลับนอนไม่หลับ เพราะสมองยังทำงานไม่หยุด เสียงในหัวพรั่งพรูเหมือนคนพูดพร้อมกันหลายสิบเสียง พรุ่งนี้ต้องรีบส่งงาน ทำไมฉันต้องตอบเขาแบบนั้นนะ ถ้าผลออกมาไม่ดีจะทำยังไง คืนแล้วคืนเล่าเธอแทบไม่ได้พักจริงๆ กระทั่งวันหนึ่งเพื่อนสนิทของเธอบอกเบาๆว่า ถ้าคิดมากแล้วแก้ไม่ได้คืนนี้ ลองแค่หายใจสิ แกไม่ต้องแก้ทุกอย่างตอนนี้ก็ได้ เมย์เลยลองทำตามคำแนะนำนั้น เธอค่อยๆหลับตา หายใจเข้าลึกๆ นับในใจ หนึ่ง สอง สาม แล้วหายใจออกช้าๆ พร้อมจินตนาการว่ากำลังปล่อยความกังวลออกไปกับลมหายใจ ในครั้งแรกเธอยังไม่สงบเท่าไหร่ ความคิดยังวนอยู่ แต่ทุกครั้งที่ใจเธอเริ่มหลุดไป เธอก็พากลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ไม่ดุดัน ไม่บังคับ แต่พากลับมาอย่างอ่อนโยน ผ่านไปเพียงห้านาที เธอรู้สึกเหมือนสมองเริ่มช้าลง เหมือนถนนที่รถเคยติดแน่น ค่อยๆโล่งขึ้น และในคืนนั้นเอง เธอหลับได้ง่ายกว่าที่เคย สิ่งที่เรื่องนี้บอกเราก็คือ ปัญหาของเมย์ไม่ใช่การนอนไม่หลับนะคะ แต่เป็นการหอบทุกอย่างขึ้นเตียง และทำให้ใจไม่มีที่ว่าง การหายใจอย่างมีสติจึงกลายเป็นเครื่องมือเล็กๆที่ช่วยปลดภาระนั้นชั่วคราว แนวทางปฏิบัตินะคะ หากคุณเป็นเหมือนเมย์ในบางคืน ก่อนนอนลองปิดไฟ วางโทรศัพท์ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม หายใจออกช้าๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลง ทำเพียงห้านาทีคุณจะรู้สึกว่าใจเริ่มเบา และพร้อมพักผ่อน และคืนนี้ไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาทั้งหมดนะคะ แค่ให้ลมหายใจเป็นเพื่อนพากลับมาสู่ปัจจุบัน และบางทีสิ่งที่เราตามหามานานนั้น อย่างความสงบ อาจจะอยู่ไกลแค่ปลายจมูกนี่เอง ข้อที่สอง ฟังเสียงรอบตัวด้วยใจที่เปิดกว้าง คืนนี้เมื่อคุณนอนอยู่บนเตียง บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงมากมายรอบๆตัว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงรถที่แล่นอยู่ไกลๆ หรือบางครั้งอาจจะมีเสียงหมาเห่า เสียงคนคุยกัน เสียงที่ทำให้คุณเผลอหงุดหงิด และคิดว่าเมื่อไหร่จะเงียบสักที แต่แท้จริงแล้ว เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูของคุณ เสียงคือส่วนหนึ่งของปัจจุบัน และเราสามารถเปลี่ยนวิธีมองได้ แทนที่จะผลักไสพวกมันออกไป ลองเปิดใจรับฟังอย่างอ่อนโยน ค่ำคืนนี้ลองนอนในท่าที่สบายๆ หลับตาเบาๆ แทนที่จะพยายามปิดหู หรือผลักเสียงออกไป ให้ลองฟังอย่างที่มันเป็นดูนะคะ ถ้ามีเสียงพัดลม ให้คุณจินตนาการเหมือนลมกำลังพัดความกังวลออกไป ถ้ามีเสียงรถวิ่งผ่าน ลองมองว่าเป็นเพียงการเดินทางของใครบางคนที่ไม่เกี่ยวกับเรา แม้แต่เสียงหัวใจของคุณเองก็รับรู้ว่านี่คือสัญญาณของการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อคุณฟังสิ่งเหล่านี้โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือรบกวน คุณจะค้นพบว่าเสียงเหล่านี้กลายเป็นเหมือนเสียงดนตรีประกอบยามค่ำคืนที่คอยพาเราเข้าสู่ความสงบ มีชายคนหนึ่งชื่อนัท เขาเป็นคนนอนยากมาก เพราะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงรอบบ้าน เช่น เสียงสุนัขเห่า หรือเสียงรถผ่าน เขาจะรู้สึกหงุดหงิดและคิดว่า เพราะเสียงพวกนี้แหละ ฉันถึงนอนไม่หลับ วันหนึ่ง นัทได้เรียนรู้วิธีฟังเสียงรอบตัวอย่างมีสติ แทนที่จะหนี เขาลองเปิดใจฟังเสียงที่มันเป็น เขาหลับตา และแทนที่จะโกรธกับเสียงสุนัขเห่า เขากลับบอกตัวเองว่า นั่นคือสัญญาณว่าคืนนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตตื่นอยู่กับฉัน แทนที่จะเกลียดเสียงรถ เขาบอกกับตัวเองว่าทุกคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องตามไป ผลลัพธ์ก็คือ แทนที่เสียงจะกลายเป็นศัตรู กลับกลายเป็นเสียงเตือนใจว่าเขายังอยู่ในโลกที่เคลื่อนไหว และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันนั้นด้วย คืนนั้นนัทหลับได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเงียบลงนะคะ แต่เพราะใจของเขาเงียบลงต่างหาก สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ เสียงรอบตัวไม่ใช่อุปสรรคต่อการพักผ่อน แต่คือบทเรียนเล็กๆที่พาเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน การไม่ผลักไส ไม่ตัดสินว่าเสียงนั้นควรหรือไม่ควรมี คือการปล่อยให้โลกเป็นไปตามในแบบของมัน และใจเราก็จะได้เรียนรู้ที่จะสงบอยู่กับท่ามกลางสิ่งที่เป็น แนวทางปฏิบัติในคืนนี้นะคะ ก่อนนอนลองใช้เวลาเพียงห้านาที หลับตาเบาๆ ฟังเสียงรอบตัวทั้งหมด ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องปิดกั้น แค่รับรู้และบอกตัวเองว่า นี่คือส่วนหนึ่งของปัจจุบัน แล้วคุณก็จะได้พบว่าใจของคุณนั้นจะค่อยๆเบา ไม่ใช่เพราะความเงียบภายนอก แต่เพราะคุณเรียนรู้ที่จะสงบจากภายในตัวเอง และคืนนี้ให้เสียงรอบตัวกลายเป็นเพื่อนพาคุณเข้าสู่ความฝันนะคะ และเมื่อหัวใจยอมรับสิ่งที่เป็นได้อย่างอ่อนโยน คุณก็จะพบว่าการพักผ่อนนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเงียบสมบูรณ์ แต่ขึ้นอยู่กับความสงบในใจของคุณเอง ข้อที่สาม อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยความคิดลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆ คืนนี้ในขณะที่คุณกำลังหลับตา เตรียมพักผ่อน อาจจะมีความคิดมากมายผุดขึ้นมา เหมือนน้ำพุที่ไม่หยุดไหล ความคิดบางอย่างเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แต่เราก็ยังย้อนกลับไปซ้ำ ความคิดบางอย่างเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง แต่ใจเราก็รีบไปรออยู่ก่อนแล้ว นี่แหละค่ะที่ทำให้หัวใจของเรานั้นเหนื่อย ไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่โตอะไรเสมอไป แต่เป็นเพราะว่าเราเกาะความคิดไว้ทุกอัน เหมือนคนที่พยายามถือก้อนหินทีละก้อนทีละก้อนจนหนักเต็มมือ ลองวิธีนี้ดูนะคะ เมื่อคุณนอนนิ่งๆแล้วความคิดเริ่มผุดขึ้นมา ไม่ต้องพยายามผลักออกไป และไม่ต้องบังคับให้ตัวเองห้ามคิด เพราะยิ่งห้ามความคิดก็ยิ่งแรงขึ้น ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้จินตนาการว่าความคิดทุกอย่างเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า บางก้อนขาวนวล บางก้อนทึมหม่น คุณไม่จำเป็นต้องเกาะ ไม่ต้องวิ่งตาม แค่เฝ้ามองมันลอยผ่านไป คุณอาจจะพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันเห็นแล้ว และฉันเลือกที่จะวาง แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจของคุณอีกครั้ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามักจะนอนไม่หลับ เพราะความคิดวนอยู่ตลอดเวลา เขาชอบย้อนคิดว่า ถ้าวันนั้นฉันทำได้ดีกว่านี้ คงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น หรือบางคืนก็คิดว่าพรุ่งนี้ต้องเจออะไรอีก จะผิดพลาดอีกไหม จนคืนหนึ่งเขาลองทำตามที่ครูสอนสมาธิแนะนำ คือไม่ต้องไล่ความคิดออกไป แต่ให้มองมันเหมือนก้อนเมฆ เขาหลับตาเห็นความคิดเรื่องงานขึ้นมา เขาก็แค่บอกตัวเองว่า อ๋อ นี่คือความคิดเรื่องงาน และปล่อยให้ลอยผ่าน พอความคิดเรื่องความผิดพลาดในอดีตผุดขึ้นมา เขาก็บอกว่า อ๋อ นี่คือความคิดเกี่ยวกับอดีต แล้วก็มองให้มันลอยหายไป ทำแบบนี้ซ้ำๆจนเขาเริ่มรู้สึกว่าใจไม่เหนื่อยจากการไล่ความคิดอีกต่อไป และในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าความสงบไม่ได้มาจากการไม่มีความคิด แต่มาจากการไม่ไปวิ่งตามความคิดต่างหาก ลองปฏิบัติตามนี้ดูนะคะ นอนในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ ถ้ามีความคิดใดผุดขึ้นมา ให้คุณเฝ้าดูมันเหมือนดูเมฆบนฟ้า บอกตัวเองเบาๆว่า ฉันเห็นแล้ว และฉันเลือกที่จะวาง แล้วค่อยๆพากลับมาสู่ลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องสงบสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ การฝึกนี้เป็นเหมือนการเรียนรู้ที่จะไม่เหนื่อยกับการแบกเมฆทั้งท้องฟ้า แต่จะยอมให้เมฆลอยไปตามธรรมชาติของมัน ผลลัพธ์ที่คุณจะสัมผัสได้ก็คือ คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าใจค่อยๆเบา ความคิดยังคงมีอยู่ แต่ไม่ได้เหนี่ยวรั้งคุณเหมือนเดิมแล้ว คุณเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องสู้กับมันอีกแล้ว และในความอ่อนโยนนั่นเอง คุณก็จะได้สัมผัสคืนที่ใจเบาอย่างแท้จริง ข้อที่สี่ ขอบคุณสิ่งเล็กๆที่มีอยู่ในค่ำคืนนี้ บางครั้งเรามักมองหาความสุขในสิ่งใหญ่โต บางอย่างที่ยังมาไม่ถึง หรือสิ่งที่เราอยากได้ในอนาคต จะลืมไปว่าความสุขจริงๆนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่เรามีอยู่แล้ว และรอให้เราขอบคุณ คืนนี้ก่อนจะนอน ลองหยุดใจไว้สักครู่ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่ฉันรู้สึกขอบคุณ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเพียงรอยยิ้มจากเพื่อนร่วมงาน เพลงเพราะๆที่ได้ฟังระหว่างทางกลับบ้าน กลิ่นชาที่โปรด หรือแค่การที่เรามีเตียงให้นอนอย่างปลอดภัยในคืนนี้ ก็เพียงพอแล้ว วิธีฝึกนะคะ หลับตาในท่าที่สบาย ค่อยๆนึกถึงสามสิ่งเล็กๆที่คุณขอบคุณในวันนี้ อาจจะเป็นฉันดีใจที่ได้ยิ้มกับคนแปลกหน้า หรือฉันรู้สึกขอบคุณที่มีใครบางคนถามว่าวันนี้เหนื่อยไหม หรือแม้แต่ฉันยังมีลมหายใจเพื่อพักผ่อนในคืนนี้ เมื่อคุณนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ลองบอกกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแอน เธอมักจะนอนหลับไปพร้อมกับความกังวลเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอนาคตที่ยังไม่แน่นอน จนบางคืนเธอรู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าดีใจเลย แต่วันหนึ่งเธอลองทำสิ่งเล็กๆตามที่ครูสมาธิแนะนำ ก่อนนอนเธอเลือกขอบคุณแค่สามสิ่งเล็กๆในชีวิตคืนนั้น เธอลองนึกถึงรอยยิ้มของลูกสาวเล็กๆที่ยื่นกระดาษวาดรูปให้ เธอนึกถึงถ้วยชาร้อนที่ได้ดื่มหลังเลิกงาน และเธอนึกถึงความปลอดภัยที่ยังได้กลับมานอนที่บ้านอย่างสงบ เพียงแค่นั้น เธอก็รู้สึกว่าใจเริ่มอบอุ่นขึ้น น้ำหนักของความกังวลค่อยๆเบาลง และเธอก็เข้าสู่การหลับที่สงบกว่าที่เคย สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการแก้ไขปัญหาทั้งหมด หรือการได้สิ่งใหญ่โต แต่บางครั้งมันอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด อยู่ในสิ่งเล็กๆที่เรามี แต่เราอาจจะหลงลืมไป และเมื่อใจเราเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณแล้ว ความกังวลก็จะค่อยๆเบาลง เหมือนหัวใจได้ห่มผ้าห่มแห่งความอบอุ่นก่อนนอน แนวทางปฏิบัติในคืนนี้นะคะ คืนนี้ก่อนจะปิดตาลงจริงๆ ลองทบทวนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ อาจเขียนลงในสมุดเล็กๆ หรือเพียงแค่คิดในใจก็ได้ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันขอบคุณที่ได้มีวันนี้ และฉันพร้อมจะพักผ่อน คุณอาจจะพบว่าหัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนโลกภายในได้กลับมาสงบ พร้อมสำหรับการหลับลึกและอ่อนโยน และคืนนี้ลองปล่อยให้ความขอบคุณเป็นบทสวดกล่อมใจของคุณนะคะ และขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบ และคืนนี้เราได้เดินทางเล็กๆไปด้วยกัน ผ่านการฝึกสติที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เริ่มจากการกลับมาที่ลมหายใจ สมอที่เคยยึดใจเราให้อยู่กับปัจจุบัน ต่อด้วยการฟังเสียงรอบตัวอย่างเปิดใจไม่ผลักไส ไม่ตัดสินว่ามันรบกวนหรือไม่ แต่ยอมให้มันเป็นเพื่อนร่วมค่ำคืน จากนั้นเราลองปล่อยความคิดให้ลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆ ไม่ต้องเกาะ ไม่ต้องวิ่งตาม แค่เฝ้ามองและเลือกที่จะวาง และสุดท้ายเราปิดท้ายด้วยการขอบคุณสิ่งเล็กๆที่มีอยู่ในค่ำคืนนี้ ให้หัวใจได้ห่มผ้าห่มแห่งความอบอุ่น ก่อนเข้าสู่การนอนหลับ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ปัจจุบันนั้นคือความจริงแท้ที่เรามี อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง แต่ลมหายใจที่เรากำลังรับรู้ เสียงที่เรากำลังฟัง ความคิดที่เรากำลังเฝ้ามอง และความรู้สึกขอบคุณที่เกิดขึ้นในใจ ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เราก็จะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การแก้ทุกปัญหานะคะ แต่เกิดจากการวางของหนักในใจลง อย่างน้อยสักชั่วครู่ก็ยังดี เพื่อให้ใจของเรานั้นได้พัก ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จพร้อมพระอานนท์และพระภิกษุ เดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ มีชายชราคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วถามว่า พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้ามักทุกข์ใจเสมอ บางครั้งหวนคิดถึงความผิดพลาดในอดีต ทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นให้ดีกว่านี้นะ บางครั้งใจก็หวาดกลัวอนาคตว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้นบ้าง ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรดีจึงจะพ้นจากความกังวลทั้งอดีตและอนาคตได้ พระพุทธองค์ตรัสตอบอย่างอ่อนโยนว่า อดีตไม่ควรตามคิด อนาคตไม่ควรคาดหวัง สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นควรพิจารณาให้ดี ชายชราคนนั้นนิ่งไป และเริ่มหายใจเข้าออกช้าๆ รู้สึกถึงร่างกายและใจที่กำลังอยู่ตรงนี้ โดยไม่ต้องหวนหาคำตอบในอดีต และไม่ต้องคาดเดาอนาคต เพียงเท่านั้นใจของเขาก็เบาขึ้น คำสอนนี้ชี้ให้เราเห็นว่าอดีตเหมือนเงาที่ผ่านไปแล้วจับต้องไม่ได้ อนาคตก็เป็นเพียงภาพที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันต่างหากคือความจริงแท้ที่เรากำลังมีอยู่ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เช่น รู้สึกลมหายใจเข้า รู้สึกลมหายใจออก เป็นความคิดเหมือนก้อนเมฆ ฟังเสียงรอบตัว และขอบคุณสิ่งเล็กๆในวันนี้ ใจของเราก็จะได้พักจากการวิ่งตามสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นทุกครั้งที่ความกังวลมาเยือน ให้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ว่า ปัจจุบันนั้นคือความจริงแท้ที่เรามี คืนนี้ลองวางอดีต วางอนาคต และให้ปัจจุบันเป็นที่พักของหัวใจ เพียงแค่ลมหายใจเดียวก็เพียงพอให้เราได้พบความสงบได้ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลงจริงๆนะคะ ลองบอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันขอพักใจไว้ที่ปัจจุบัน ปล่อยทุกสิ่งที่แบกมา และขอบคุณที่ได้มีวันนี้ แล้วปล่อยให้ความสงบค่อยๆโอบล้อมหัวใจคุณ เหมือนคืนที่ฟ้าเปิดกว้าง และเมฆค่อยๆลอยหายไป ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ใจเบา และขอให้คุณตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่สดใส พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ อย่างอ่อนโยน